สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สบัดสบัดใช่ จะไปไหนจะไปไหนโอ้ไปเที่ยวนี่ตื่นเต้นตื่นเต้น
สวัสดีปีใหม่นะคะ เราต้องสวัสดีปีใหม่ก่อน เพราะว่าปีนี้นะคะ เราเพิ่งจะทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เราก็เลยขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
อืม
ทริปแรกของปี
ใช่ แล้วก็เอ่อทริปนี้นะคะเราจะไปพูลวิลล่ากันค่ะ เพราะว่าจะเป็นวันมาม่าเนี่ยจัดวันเกิดให้กับน้องโมชิแล้วก็กับป๊าป๊าก็เลยจองพูลวิลล่าหลังใหญ่ไว้นะคะ คราวที่แล้วเราไปหลังเล็กเนาะ คราวนี้เราจะลองไปหลังใหญ่ดูบ้างว่ามันเป็นยังไงแต่มาม่าก็ยังไม่เคยเห็น แต่ตอนนี้เราต้องไปไหนกันก่อน
ไปหาซื้ออะไรนะพี่โม่ของทะเล
ใช่ครับผมไปหาซื้อของทะเลครับ
ตลาดตลาด
ค่ะ เราจะต้องไปตลาดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะพาไปตลาดชะอำ เป็นตลาดสดของที่ชะอำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยมันเป็นยังไงของเยอะไหม แต่ก่อนนี้ของเยอะมาก มาม่าชอบใจมากเลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตลาดชะอำว่าเช้านี้จะมีอะไรขาย แต่ตอนนี้ก็คือสายแล้วเพราะป๊าป๊าตื่นสาย
ไปไปอัปเดตกัน
<laughs> ดูนะ
เดี๋ยวมันจะไปมันจะไปกันใหญ่
ไปกันค่ะ
ไปตลาดแป๊บหนึ่งครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องหาที่จอดก่อนค่ะทุกคน
โอ้ยมีขายทองด้วยครับ
<laughs> ไข่ทองเป็นแผง อุ้ยดูกล้วยสิ
สดจากไร่
อ๋อกินสดจากไร่เลย เอาสามหวีร้อยเองอะ
มันยังไม่สุกไง แต่ถ้า
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ที่จอดรถกันแล้วนะคะ ทุกคน จอดอยู่ข้างโลตัสเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันเดินไปที่ตลาดฝั่งตรงข้ามนะคะ อันนี้เป็นตลาดเทศบาลเมืองชะอำเลยค่ะ มาค่ะ ตามมาตามมาตามมา รถเยอะมากเลยนะคะ อุ้ยหมาน้อย <laughs> น่ารักอ่ะ นี่ค่ะโซนของทะเลแต่ว่าเดี๋ยวมามาจะเดินไปข้างหลังสุดนะคะ
เป็นมีจ้าปูม้าเป็นเป็นมีนะคะไซส์จัมโบ้มีนะคะพ่อสี่ร้อยห้าสิบหกตัวโลจ้ะ
ใส่จัมโบ้ เออ สี่ร้อยห้าสิบหกตัวโล
ปูม้าเป็นๆก็มีนะคะ
นี่โซนด้านหลังนี่แหละค่ะที่ชอบมาที่สุดเลย
โลละสองร้อยส
สิบดูตัวใหญ่กว่าพี่โมอีกอะ ฮะ เอางั้นพี่เอาตัวเนี้ยเอาตัวเนี้ย
มาม่าแล้วในปากของมันมีอะไร
ในปากของมันมีอะไรแม่ไม่รู้เลยค่ะลูกเอาตัวเดียว
ถ้าหนูเอานิ้วเข้าไปในปากมันอ่ะ
จ้าพี่ขอล้างมือหน่อย
ป้าป้าถ้าหนูเอานิ้วเข้าไปในไอ้รูเนี่ยครับ
ก็มันอยู่ในทะเลมันอาจจะกัดมั้ง
กิโลกิโลเท่าไหร่นะน้อง โลหกขีด
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบ ตัว
อืมมาได้เลยฮะร้านอยู่ตรงใกล้ห้องน้ำ
เลือกได้เลยค่ะ
เออแล้วก็เนี่ยเต็มเลยเต็มเลยครับ
เลือกได้เลยชอบร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นไปเดี๋ยวมาม่าจะซื้อหมึกหอม
โอเค ไปต่อครับ
เนี่ยพี่เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดเออ
บิ๊กเบิ้ม
เนี่ยแล้วเดี๋ยวน้องเขาจะผ่ากระดองออกใช่ไหม ที่พูดถูกไหม เนี่ยเนาะเขาทำให้เลยนะคะ นี่ ดูวิธีการทำ นี่เดี๋ยวเขาต้องมีกระดองข้างในเขาเลยเรียกหมึกกระดองไงลูก
ที่มันเป็นกระดองหมึกแบบอันที่หนูเคยเก็บไปเล่นเหรอครับ
เอออันใหญ่ๆที่หนูเออที่หนูเก็บไปเล่นที่ชายทะเลอ่ะ
อ๋อหนูจำได้ครับผม
เออ ดูเขาเลือก นี่เห็นยัง
อืมนี่อ่ะ
นี่ เห็นนะ
จริงด้วยอันนี้หนูเคยเอาไป
อ๋อ
เออ
เล่น แล้วมันเล่นต่อได้ไหม
โอ้ยจะไปเล่นทำไมกันล่ะลูก
<laughs>
เนี่ยหนังมันจะหนา นอกหนัง แต่เขาก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะ
โอ้โห
อ่ะ
โอ้โหหนาอย่างนี้เลยเหรอ
เออหนังมันหนา เนี่ย เสร็จแล้วหนึ่งตัว
นะคะไปขอถุงมือ
<laughs>
มาม่าสรุปนี่มันตายแล้วยัง
อ่ะแล้วกระดองเราไปทำอะไรได้
แล้วแต่พี่จะไปทำอะไรปกติหนูทิ้งไง
อ๋อหนูเออพี่ก็ทิ้ง <laughs> พี่ก็เลยนึกว่าอ๋อกระดองมันกินได้หรือมันยังไง
ไม่ได้ค่ะ
อืมพี่โม่จะเอาไปเล่นเหรอ
เท่าไหร่คะ
ใช่แล้ว สามร้อยสี่สิบค่ะ
อย่าไปเล่นเลยมันจะคาวอ่ะลูก
สิบป้าขอตังค์หน่อยสามร้อย
หนูเจอที่ทะเล
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เลิกงามยามดีค่ะทุกคนเรา กำลังเดินทางไปที่พูลวิลล่าที่เราจะ เข้าพักในวันนี้นะคะ ถึงทางเข้ากันแล้วค่ะทุกคน เข้าประตูนี้เลยนะคะ
ป้ายสังเกตนะครับ
เลอวิลล่าหัวหินค่ะ
อ่ามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอากุญแจนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวมามาจะเข้าไปเอากุญแจข้างในก่อนนะคะ แล้วก็จะไปจ่ายค่ามัดจำกุญแจด้วยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
จะได้ อะไรนะ หลังไหนเนาะชื่ออะไรเนาะ
ใช่ จะได้หลังไหนไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวมามามานะคะ
สวัสดีครับ เราอยู่ในช่องตามใจเมีย
ตามใจเมียเมียอยากได้อะไรผัวจัดให้ อ่ะ นี่นะคะก็สรุปแล้วเอ่อ บ้านที่เราจองไว้เนี่ย โดยปกติจะราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ แต่ว่าอันนี้มามาจองกับเพจพี่หมี นะคะ เดี๋ยวมามาขึ้นรูปให้เนาะ จองในเพจของพี่หมีเลยเหลือแค่ หกพันห้าร้อย ค่ะ พักได้ทั้งหมดเนี่ยคือ สิบหก คนเลยนะคะ เอ่อ เด็กต่ำกว่า สิบ สิบเอ็ด ขวบ ไม่นับค่ะ ไม่นับเป็นผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่ได้ สิบหก คนเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบ้านพักกันค่ะ อันนี้มาม่าจ่ายค่ามัดจำกุญแจนะคะ เป็นเงินสด สามพัน บาท ก็ได้กุญแจมาแล้วแม่บ้านไปรอ ไปรออยู่ที่หน้าบ้านแล้วค่ะ เราได้หลัง วี ห้า ค่ะ นี่ค่ะ เราเข้าไปในซอยสองนี่ พี่แม่บ้านเขายืนรออยู่แล้วนะคะ นี่ หนึ่งเก้าสอง ค่ะ บ้านฝรั่งเศส ทุกคนเราอยู่บ้านฝรั่งเศสตรงข้ามกับบ้านอังกฤษเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้มาถึงที่พูลวิลล่า ตรงนี้เขาเรียกว่าเลอวิลล่าหัวหินนะคะ บ้านที่มามาจองเนี่ย บ้านหลังนี้เป็นบ้านฝรั่งเศสค่ะ เป็นบ้าน วี ห้า นะคะ ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ มาค่ะ ตามมามามาเลย โซนด้านหน้านะคะ เข้ามาถึงเนี่ยเราจะเจอกับห้องรับแขกซึ่งเป็นห้องรับรองนะคะ จะมีโต๊ะ พูลค่ะ โต๊ะพูลค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่มาม่าเล่นพูลไม่เป็นหรอกนะ แต่ว่าเดี๋ยวคนอื่นคนที่เขาเล่นเป็นเนี่ยเขามีนะคะ บ้านค่อนข้างสะอาดค่ะ แล้วก็ห้องนี้ไม่ใช่เป็นแค่โต๊ะพูลนะคะ ยังจะเป็นห้องที่มีคาราโอเกะด้วยค่ะ จอใหญ่มากทุกคนดู จอใหญ่มากค่ะ เห็นไหมจอใหญ่มาก
อืม
นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในโซนถัดไปกันค่ะ ถ้าเราออกมา
อ๋อ ที่นี่มี Wi-Fi นะครับ
อ่าที่นี่มี Wi-Fi เพราะว่าคาราโอเกะของที่นี่นะคะ
อ่า
เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตค่ะ
ทันสมัยมาก
ทันสมัยมากมีแต่เพลงใหม่ๆค่ะทุกคน
เพลงใหม่ๆทั้งนั้น
มาม่าติดใจมากอ่ะเราเดินมานะคะ
อ่า นี่
ออกมาเนี่ยโซนตรงนี้ ด้านขวามือนะคะ ด้านขวามือจะเป็นห้องนอนที่เป็นห้องนอนใหญ่
อื
เข้ามาดูกันค่ะ
ม
นี่ค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีเตียงขนาด ห้า ฟุต สอง เตียงนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ
โอ้โห
ตรงนี้ก็สามารถนอนได้
สบายเลย
เอ่อสักเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เตียง สามจุดห้า ค่ะ อีก สอง เตียงค่ะ เท่ากับห้องนี้นอนได้ทั้งหมด หก คนเนาะ
ครับ
อืม อ่า แล้วก็มีนี่นะคะ ถัดมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไว้แขวนเสื้อผ้า วางผ้าขนหนูอะไรอย่างนี้นะคะ วางกระโปรงกระเป๋าได้หมดนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะมีแยกนะคะ อันนี้ส่วนเปียกเนาะ อันนี้เป็นสำหรับโซนแห้งค่ะ แยกกันโอเคอยู่
อ๋อมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับ
ค่ะ มีไดร์เป่าผมแล้วก็มี
แล้วก็
ครีมอาบน้ำค่ะ
อ๋อ
สำหรับห้องใหญ่ห้องนี้เนาะ
อ๋อระบบน้ำเป็นเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ
อ่าเป็นระบบเครื่องทำน้ำร้อนค่ะ
อืม นะ รูปแบบของโรงแรม ไปดูห้องถัดไปกันครับ
อ่า โซนตรงนี้นะคะ ตรงนี้นี่คือโซนที่ชอบมาก อันนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของครัว ครัวเนี่ยนะคะ ทุกคนดู โต๊ะ โต๊ะทานข้าวนะคะ ใหญ่มากค่ะ แล้วก็มีส่วนที่ทำอาหารนะคะ อันนี้เป็นเชลฟ์ของการทำอาหารเนาะ จะมีกาต้มน้ำร้อน มีเครื่องปิ้งขนมปัง ตรงนี้ก็จะเป็นเตาไมโครเวฟ แล้วก็มีหม้อหุงข้าวค่ะนะคะ
แล้วก็
แล้วก็มีถังน้ำแข็ง
นี้ อ๋อ
อ่า ถังน้ำแข็งมีน้ำแข็งให้สองถุงค่ะ อันนี้อภินันทนาการฟรีมีทุกหลังนะคะ อ่า แล้วก็จะมีโซนจานชามค่ะ
อืม
อ่า มีจานชามนะคะ แล้วก็มีช้อน มีแก้วกาแฟค่ะ อ่า ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของการปิ้งย่างนี่ มีถังให้คีบ อันนี้น่าจะเป็นของถังน้ำแข็งเนาะ แล้วก็มีกระมัง แล้วก็มี เอ่อ ที่แบบว่าไว้ พวกย่างบาร์บีคิวอะค่ะ
อ๋อแต่ถ่านถ่านต้องนำมาเองนะครับ
ถ่านมีค่ะเขามีถ่านให้ด้วย
มีใช่ไหมอ๋อโอเค
นี่ค่ะถ่านมีหนึ่งถุง
อ๋อ อยู่ในนี้
แต่ว่าถุงก็เล็กๆนะคะถ้าใครกลัวไม่พอต้องซื้อถ่านมาเพิ่มนะ
พร้อมถุงขยะ
ใช่แล้วก็มีถุงขยะให้ด้วยแล้วโซนตรงนี้เป็นโซนของถังขยะค่ะ แต่ว่ายุงจะค่อนข้างเยอะนะยังไงก็พกยากันยุงมาด้วยนะคะ
อืม อ๋อแล้วบนบนโต๊ะนี่คือน้ำ
บนโต๊ะนี้น้ำเขามีให้หนึ่งแพ็คค่ะ
ฟรีใช่ไหมครับ
น้ำนี่ฟรีค่ะ
โอเค
นะ แล้วก็มีตู้เย็น นี่ค่ะ มีตู้เย็นตู้เย็นนี่ก็ เป็นแยกนะคะมีอันนี้ช่องฟรีซ แล้วก็อันนี้ไว้แช่พวกผักอะไรได้แยกกันโอเคอยู่ อ่ะต่อมาโซนด้านนี้นะคะทุกคนนี่รับฟรีน้ำอัดลมขวดใหญ่ เพียงถ่ายรูปเดอะแก๊งเนี่ยนะคะแล้วเช็คอิน แล้วแคปหน้าจอเนี่ยส่งมาที่ ไลน์ แอด เห็นไหมคะจะได้รับฟรีเลยที่หน้าบ้านพักเลยค่ะ อู้ดีอ่ะหนึ่งท่านต่อหนึ่งหลัง และได้แค่วันละสิบหลังเท่านั้นนะคะ อ่ะส่วนตรงนี้นี่เป็นเมนูสำหรับแบบ Delivery สำหรับแบบท่านที่แบบว่าเอ่ออยากกินอะไรที่มันมีความเป็นพิเศษเช่นมียำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอาหารจานเดียว ดีมากนี่มีไลน์ด้วยค่ะ สั่ง คิว อาร์ code ได้เลยอ่ะโซนตรงนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน หลุมลึกและก็ใหญ่มากนะคะแล้วก็นี่ค่ะ มีเขียงให้มีกระทะ มีครกเอ๊ะแต่มีตาหลิวไหมอ่ะ เดี๋ยวแม่ขอดูก่อนนะมีตาหลิวไหมแม่ยังไม่เห็นตาหลิวนะ ยังไม่เห็นตาหลิวนะคะ อ่ามีกระทะเดี๋ยวถามถามพี่เขาก่อนว่าตะหลิวอยู่ตรงไหนอ่ะอุ้ยมีนี่ด้วยมีซึ้งเอาไว้นึ่งแบบพวกปูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ปู ได้ใช่ไหม
อืมแล้วก็มีหม้อหม้อใบใหญ่
โอเค
อ่าเผื่อใครจะทำข้าวต้มตอนเช้าสบายมากเลยค่ะมีผ้าขนหนูให้สามผืนนะคะเอาไว้เช็ดทำความสะอาดได้มีโอ้ลืมลืมบอกค่ะมีน้ำยาล้างจานให้ มีเอ่อ
ฟองน้ำ
อ่าฟองน้ำให้ไม่ต้องพกมานะคะ
เป็นเป็นของใหม่นะครับ
อ่าต่อไปค่ะ
เออ
ที่นี่จะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนนะคะ อ่ามาดูห้องนอนที่สองค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นห้องน้ำ
อันนี้เป็นห้องน้ำสำหรับแบบ
ส่วนกลาง
อ่าส่วนกลาง เอ้าลืมเล่าส่วนกลางมาเล่าส่วนกลางก่อน อ่าส่วนกลางตรงนี้นะคะจะเป็นโซฟาตัวใหญ่ค่ะ
พูดไป
เห็นไหมคะ จะเป็นโซฟาตัวใหญ่ เอาไว้แบบบางทีอ่ะเราจะมาแบบนั่งดูเด็กๆเล่นน้ำได้สบายมากเลยค่ะ เห็นไหม
มีสไลเดอร์ด้วย
ใช่ ที่นี่มีสไลเดอร์ด้วย แล้วก็มีเป็ดด้วยนะคะ มีเป็ด มีห่วงยางให้เด็กเล่นได้ สระว่ายน้ำค่อนข้างใหญ่ แล้วก็แยกระหว่างสระเด็กกับสระผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
อ
เนี่ยมีสระของเด็กน้อยด้วย
ืม
เลยบอกว่าสะดวกสบาย แล้วก็มี เอ่อ อะไรนะ ที่
โฟม
อ่า โฟมที่แบบว่าไว้ให้เด็กแบบเกาะเล่นได้ แล้วก็มีชิงช้าค่ะทุกคน นี่ มีชิงช้าด้วยนะ ไหนลองดูซิ โอ้ย
มันรับน้ำหนักเธอได้ครับ ดูดิ
ได้ ค่ะ โอ้ดีมากเลยอ่ะ
แนะนำว่าไว้ถ่ายรูปสวยๆได้อีกหลายรูปเลยนะครับ
โอเค ใช่ อ่ะ ต่อนะคะต่อ
ไปเราไปดูกันต่อครับ
อย่าลืมนะคะ มีห้องน้ำของส่วนกลางด้วย อ่า เปิดเข้าไปดูกันค่ะ อุ๊ย
อ่า
โอ้ย แบบนี้นะคะ
อืม
อ่า นี่ค่ะ ห้องน้ำนี่คือ
อื ม
ไม่มีให้อาบน้ำนะคะ แต่ว่ามีแบบให้เข้าห้องน้ำได้ เพราะว่าอาบน้ำก็คือห้องใคร
ห้องมัน
ห้องของคนนั้น โอเค
โอเคครับผม
ไป แต่ก็มีที่ล้างมือนะคะ อ่ะ ต่อค่ะ ในส่วนของห้องที่สองค่ะ ห้องที่สองมีสองเตียงนะคะ เตียงขนาด ห้าฟุตสองเตียงค่ะ ก็เท่ากับนอนได้อีกสี่คนเนาะ อืม แล้วก็เขาก็มีอันนี้เหมือนกัน เหมือนกับห้องที่หนึ่งเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำ ห้องน้ำแบบเดียวกันเลยค่ะ ห้องน้ำแบบเดียวกันเลย เหมือนกันเลยนะคะ ทรงเดียวกัน
อ๋อ มีไดร์มีอะไรให้ทุกห้องครับ
ค่ะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกันนะคะ ห้องที่สามนะคะ มีสองเตียงนะคะ ขนาดเหมือนกับห้องเมื่อกี้เลย เหมือนกันเลยนะคะ ห้องน้ำก็เหมือนกันค่ะทุกคน
มีผ้าเช็ดตัวให้หมดนะครับ ปลอกมงปลอกหมอนอะไรสะอาดมาก
ค่ะ ก็คือ คือผ้า เอ่อ ผ้าขนหนูเนี่ยจะเท่ากับจำนวนคนที่อยู่ในห้องนะคะ อ่ะ ห้องน้ำเป็นเหมือนกันค่ะ
ดีเยี่ยม อ่า มาถึงห้องสุดท้าย
เปิดแอร์รอ <laughs> อ่ะ อันนี้นะคะ ห้องนี้เป็นห้องสุดท้าย ห้องนี้จะเป็นห้องที่เล็กที่สุดค่ะ พอดีเมื่อกี้คุยกับ คุยกับพี่แม่บ้านเลยใส่แมสก่อน อ่ะ ห้องนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นห้องสุดท้าย เป็นห้องที่เล็กที่สุด มีเตียง ห้า ฟุต หนึ่งเตียงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยคือ สี่ห้องเหมือนกันหมดค่ะ สี่ห้องเหมือนกันหมด แต่ว่าห้องนี้จะเป็นห้องเล็ก อันนี้นอนได้สองท่าน เนาะ ก็เท่ากับ สอง สี่ สี่ ทั้งหมด สิบ แล้วนะคะ สิบหก ท่าน ใช่ บ้านหลังนี้จะรับได้ สิบหก ท่านพอดี
ห้องน้ำเหมือนเดิมครับ นะ โอเค
ก็ มาม่าก็รีวิวห้องต่างๆของบ้านหลังนี้ทั้งหลังให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราต้องรอสมาชิกของเรากันก่อนค่ะ เพราะตอนนี้มีแค่ มาม่ากับป๊าป๊า มากันสองคน
จะจะเอาสักหนึ่งเกมหรือว่าจะ สักหนึ่งบทเพลง
สักหนึ่งเพลง
นี่เป็นไง
โอเค นั้นเดี๋ยวเรามามาม่าขอไปพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอสมาชิกมากันครบแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยมีใครกันบ้าง ตอนนี้นะคะสมาชิกของพวกเราก็มากันพร้อมแล้วค่ะ ปล่อยให้พวกเขาสนุกสันทนาการไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมามาจะพาไปดูบ้านหลังถัดไปนะคะ หลังนี้เหรอ
น่าจะ
เห็นเขาบอกว่าตอนนี้เขามี เออเขามีสไลเดอร์หมดแล้วทุกหลัง
ตอนที่แรกมาเราไม่มีไม่มีเขาทำใหม่แล้ว
ตอนนั้นไม่มีเออ แต่วันนี้ก็เต็มนะ เมื่อวานเขาก็เต็ม
เนี่ยเรายังไม่เคย
ไม่เราอยู่หลังนู้น
ครั้งแรกไอรินไปไหนผิดบ้านเลย
อืม เต๋านะคะได้อยู่บ้านอเมริกาค่ะทุกคน
เฮ้ยมีนี่ด้วยของเรามีนวดปะเนี่ย
คราวก่อนเรามีทาซาน เออของเราไม่มีนวดที่นี่มีนวดอ่ะ เดี๋ยวมาม่าจะรีวิวหลังนี้นะคะ นะคะ มีโต๊ะพูค่ะ โต๊ะพูเหมือนกันทุกทุกหลังเลยนะคะ แล้วก็อันนี้มีอะไร อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็เป็นแบบตกแต่ง
แนวอเมริกาหมดเลยครับ
แนวอเมริกา โอเค มีจอจอใหญ่เหมือนของเราเหมือนกัน
เออ น่าน่าจะเท่ากันเนาะ
อ่า หลังเนี้ยเขาจะอยู่ในราคาที่ สี่พันเก้าร้อย บาท
อืม
สี่พันเก้าร้อย หรือ สี่พันห้าร้อย เดี๋ยวแม่ดู
เออ หนูอย่าพึ่งนะลูก หนูอย่าพึ่งนะ ใจเย็นๆนะ เออ แป๊บหนึ่งนะคะลูก เออ
อ๋อ หลังนี้นะคะก็จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท หลังนี้นะ แล้วก็ถ้ามาจากเพจพี่หมีจะลดเหลือในราคาที่ สี่พันห้าร้อย บาท
อื
นะคะมีโต๊ะทานข้าวเหมือนกัน
ม
ตรงนี้เป็นบริเวณห้องครัว ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดกับบ้านของเรานะคะ กับบ้านหลังใหญ่ นะคะ แต่ว่าอันนี้เขาน่าจะมีประมาณ เดี๋ยวนะสี่สี่ห้องนอนเหมือนกันเหรอหนึ่งสองสามสี่อ่ะสี่ห้องนอน
อ่าสี่
อืมนี่นะคะจะเป็นห้องนอนห้องแรกที่ติดกับห้องคาราโอเกะ อ่าลักษณะนะคะอันนี้จะเป็น จะเป็นเตียงขนาดห้าฟุต ห้าฟุตนะคะก็คือห้องนี้จะพักได้สองท่านมีผ้าขนหนูให้
อื ม
นะคะแล้วก็มีห้องน้ำทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำนะคะ
ส่วนตัว
อ่าส่วนตัวใช่ พี่เต๋านอนหลังนี้เหรอคะ
ครับผม
นอนห้องนี้
นอนห้องนี้ครับผม
แล้วพี่แมวนอนห้องไหน
จริง
เดี๋ยวห้องใหญ่เท่มีห้องใหญ่ที่ที่
นู่นไงสี่สี่
ธรรมดาธรรมดาตรงเนี้ยนี่ของพี่เต๋านะพี่เต๋าก็จะต้อง
ผมปกติตรงนี้ครับ
พี่เต๋าจะต้องหลับตรงนี้ครับ
ไป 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 อ่า
ระวังลื่นนะลูก
มาค่ะ อันนี้ก็คือห้องถัดไป ห้องถัดไปนี่เป็นห้องที่สองนะคะห้องที่สองนี่คือมีสองเตียงขนาดห้าฟุตเหมือนกันทั้งสองเตียงห้องนี้นอนได้สี่ท่านค่ะ
อื ม
มาดูห้องน้ำกันค่ะอ๋อแต่เขาจะมีแบบ แบบตู้ตู้แบบนี้นะคะมีเป็นชั้นให้เลย
เหมือน เหมือนกันหมดก็จะเป็นแนวอเมริกาทั้งทั้งหลังนะครับการตกแต่งเออ
ใช่ในการตกแต่งนะคะ เป็นโทนแบบสีออกแบบออกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ แนวรอบอะค่ะ อ่าแล้วก็ห้องน้ำก็จะเหมือนกันห้องน้ำเหมือนกันหมดทุกห้องต่อไปเรามาดูห้องที่สามกันค่ะ
อ่าดีมาก
อ๋อก็อยู่ใกล้กันหมด
ก็คือติดติดกันหมดเนาะเหมือนกันหมด
อืมติดกันหมดใช่อันนี้เป็น โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องที่สามห้องที่สามนี่คือ นอนได้สองท่านเป็นเตียงขนาดห้าฟุตนะคะห้องน้ำเราไม่ต้องเปิดนะคะเพราะว่าตอนนี้มีคนใช้อยู่ค่ะ โอเค
เหมือนเดิมครับ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่สี่ค่ะทุกคนห้องที่สี่เนี่ยก็จะมีหนึ่งเตียงห้าฟุตเหมือนกันนะคะพักได้สองท่านรวมกันแล้วก็คือห้องสอง สอง สอง สองแล้วก็สี่ก็รวมกันเป็นสิบท่านพอดี เนาะแล้วก็ เอ่อตอนนี้นะคะอัปเดตใหม่ก็คือเขามีสระเอ่อที่สระว่ายน้ำเนี่ยก็คือจะมีสไลเดอร์แล้วนะคะ
สไลเดอร์ เออดีนะสำหรับเด็กๆแล้วก็
อ่า ใช่
เอ่อมีห้องน้ำแยกเหมือนเดิมนะครับ
ใช่มีห้องน้ำเขาจะมีห้องน้ำส่วนกลางอ่ะของทุกหลังอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่ ให้แบบพอเราเล่นน้ำหรือเรายังไม่อยากเข้าห้องแล้วก็นี่ตรงนี้นะครับมันดีตรงนี้แหละเออ
อืมใช่ นะคะ ก็โดยรวมๆถือว่า ชอบค่ะ ราคาไม่แพง เนาะก็
แนะนำครับแนะนำ
แนะนำใช่
รักก็คือรักหลงก็คือหลง แต่ถ้าชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เฮงรวยรวยสุขภาพแข็งใหญ่ใหญ่ใหญ่ยาวยาว
ไหนต่อ
ลูกชายคนเล็กบอกอะไรอ่ะ
มาไม่ทันไม่ทัน
เป่ายังจุดใหม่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 
เออเกิดชี้ด้วยชี้ด้วย
เยี่ยมเยี่ยม เอากี่อันน่ะ หมดเลยแล้วกันแหบแหบให้ชี้ก่อนแหบให้ชี้ก่อน
เอาหนึ่งสอง
เอาหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอาเล็กกระเป๋าเล็กกระเป๋าเอาตัว
ไปมีความสุขมีความสุขไอ้โตมา ถ่ายรูปกับเพื่อนหน่อย
ลูกจะเป่าเค้ก
ให้เล็กสักดอกหน่อยให้เล็กสักดอกหน่อยอ่ะ Happy birthday to you
ร้องเพลงด้วย
Happy birthday Happy birthday.
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เป็นไงบ้างคะ <laughs> ดูสภาพ ไปกินข้าวต้มกัน วันนี้นะคะก็พวกเรานี่เตรียมตัวจะกลับกันแล้วนะคะ เราให้พี่แม่บ้านมาตรวจเช็คเรียบร้อยนะคะ
ใช่
ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แล้วตอนนี้นะคะก็จะมารับ เงินคืนพร้อมกับเอากุญแจนะคะ มาคืนให้เขา ก็เดี๋ยวเราไปรับเงินมัดจำคืนกันก่อนนะคะ ทริปนี้นี่คือถือว่าสนุกมาก แล้วก็เป็นทริปที่คนเยอะมากจริงๆค่ะ
ใช
แล้วก็พว่กเราเนี่ยคือฉีดยากันครบหมดแล้วนะคะ อ่าสามเข็มเลยค่ะ
อืม
เนาะ ก็ยังไงก็เราขอฝาก กด ติดตามนะคะ กด
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบา
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ย
บ๊ายบายค่ะ